มาแล้วครับเกมของเราเราไม่ค่อยถ่ายคลิปเกมกิจกรรมอะไรแบบนี้มานานเลยใช่ไหมตั้งแต่แรกๆเลยหลายปีนะคลิปนี้ก็เอาเกมแบบนี้มาบ้างนะครับเกมของเรานะครับกฎกติกาคือทายชื่อปลาที่พวกเราเคยตกได้
เฮ้ยเยอะเยอะจัดอะ
<laughs> ที่พวกเราเคยตกได้นะถ้ามีในนี้เนี่ยรับเงินไปเลยง่ายๆถ้าตอบถูกได้ตอบอีกถ้าตอบผิดไปต่อคิวทายใหม่
เฮ้
สามสองหนึ่ง
ปลาช่อน
ปลาช่อนไม่มีครับ ไม่มีครับ
ปลายี่สก
ไม่มีครับ
ปลาบึก
ปลาบึกมี เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
หมดไปแล้วนะครับกับ challenge อะไรนะ
หมายเดียวหนึ่งพันกับกบยางแก้คันค่ะ
อ่าอยากรู้ไหมว่ามีคนได้เงินรางวัลไปทั้งหมดเท่าไหร่
อยากรู้ค่ะ
เอ่อประมาณเกือบสามสิบคน
โอ
ก็แจกไปประมาณเกือบสามหมื่นบาท
้ ค่ะ
ยังไงดีเราต่อดีไหม
ต่อค่ะ
ต่อเหรอ
ต่อ
ต่ออะไรดีอะใช้เหยื่ออะไรดี
เด็กตกปลาแอร์ไลน์
เออเหยื่อนี้ยังไม่เคยทำ challenge เลย
ใช่ค่ะ
รอบแรกนี่ยักษ์ยาง แล้วก็รอบสองเป็นกบยางเออรอบนี้เอาเป็นเด็กตกปลาแอร์ไลน์ดีกว่าแล้วก็เออคราวนี้แจกเป็นคันเบ็ดมั่งเป็นคันเบ็ดหน้าดินดีไหม
กบยาง ดีค่ะ
ยักษ์แดงไปเลยนะ
ใช่
อ่าใครสนใจรายละเอียดนะครับไปติดตามในหน้าแฟนเพจได้นะครับแล้วก็เนื่องจากที่ผ่านมาอ่า challenge กบยางแก้คันคนมันได้น้อยไปหน่อยอ่ะแบบเงินก็เลยยังเหลือๆอะไรเงี้ยอยากจะเอามาแบบ แจกบ้างอ่ะอยากได้ปะ
มา อยากได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีเกมมาให้เล่น
เกมอะไร
ไปเตรียมกันเลย มาแล้วครับเกมของเราเราไม่ค่อยถ่ายคลิปเกมกิจกรรมอะไรแบบนี้มานานเลยใช่ไหมตั้งแต่แรกๆเลยหลายปีนะคลิปนี้ก็เอาเกมแบบนี้มาบ้างนะครับวันนี้มีสามคนน้องเปาไว้มาเสียดายมาก <laughs> อ่ะวันนี้เงินรางวัลเนี่ยเห็นไหมตามขอบขอบเนี่ยเงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะสองพันแปดร้อยบาท อือหือ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องไหม
เอาเรื่อง
มีแบงค์พันด้วยนะมีแบงค์พันอยู่ตรงกลางนะแบงค์ห้าร้อยสองใบเลยนะ เอาเอาเอา ดวงล้วนๆ พร้อมยัง
เอาละค่ะ
เกมของเรานะครับกฎกติกาคือทายชื่อปลาที่พวกเราเคยตกได้
เฮ้ยเยอะเยอะจัดอะ
<laughs> ที่พวกเราเคยตกได้นะถ้ามีในนี้เนี่ยรับเงินไปเลยง่ายๆ ถ้าตอบถูกได้ตอบอีกถ้าตอบผิดไปต่อคิวทายใหม่ ทายก่อนได้เปรียบโอน้อยออก ออกได้อยู่ก่อน ได้ไทยก่อนอ่าคนแรกอ่าสองคนฉุบชนะคนที่สองอ่าหมิวคนอ่าต่อแถวต่อคิว ห้ามแอบมองนะโต้
ก็คือหนูจำชื่อปลาไม่ค่อยได้แล้วแต่จำหน้ามันได้อ่ะ
เอาแบบเร็วๆเลยนะเร็วๆเลยนะ
เฮ้
สามสองหนึ่ง
ปลาช่อน
ปลาช่อนไม่มีครับ
ชนะ
ไม่มีครับ
ปลายี่สิบ
ไม่มีครับ
ปลาบึก
ปลาบึกมี เฮ้ย อ่าหนึ่งร้อยบาท ได้ท้ายต่อ หมดเลยไหมเนี่ย
ปลากระพง
โอ้ ไม่มีครับ
มาบอกจะกลับ
หมอจะกลับด้วย
โอ้
เดี๋ยวมี
อันนี้
เออ
มาวะ
ถือว่าอยู่ในหมวดของปลาหมอ หนึ่งร้อยบาทอ้าวได้ท้ายต่อครับ
ปลาปลาปลาเนี่ยปลาที่ตกได้เมื่อวานอะ
ปลากระป๋อง
ปลาก้นเหลือง
โอ้โห
มีปะเนี่ย
มันมากระดวงจริงว่ะ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยใบนี้พอ
สวยนี่ว่ะ
ปลาอีกห้าร้อยไอตือยังไม่ได้ถ่ายเลยมึงเนี่ย
บาบูบาบู
มาเลยนะ
บาบู
บาบู บาบูไม่มีครับ
ปลาสวาย
หืมตือเอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาในอันนี้พอ อุ้ยใกล้หมดแล้วอะใกล้หมดแล้วอะ
เอาครับ
หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เหลืออยู่ มีเหลือสองพัน
ปลา
ท้ายต่อ
ตะเพียน
ฮะ
ตะเพียน
ตะเพียน ไม่มีครับ
ปลากาย
มั่นใจไหม ไม่มี
แก้มช้ำปลาแก้มช้
ตกได้บ่อยปะ
ำบ่อยค่ะที่บอกเก้าหมื่น
อ่ะโอเคมีก็มี
จริงอ่ะ
อืม อันนี้พอ
และได้เจ็ดร้อยแล้ว โอ้โหไม่เก็บไปดีตั้งนานไม่บอก
โอ้ยตอนนี้ใครได้เยอะสุด เท่าไหร่
เจ็ดร้อย
อ่ะแล้วเตือ ร้อยเดียว โต้อะ ร้อยเดียวโอ้โหไอหมิว
มาช้อนไปเถอะกัน
โอ้โห ของใหญ่เลย ไม่มีครับ
สอง
อุ้ย
มีครับ อันไหนดี
นี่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 
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า โอ้โหเอาไปอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยแล้วดิ พอยัง
ยัง
เอาอีกเหรอ
เอาแบบนี้ครับ
โอ้โหเอาแบงค์นี้เลยนะ เอาถ่ายมา
ปลา
ไม่มีครับ
ปลาตะโก ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เร็วดิวะ
นึกไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตายก่อนมันจะออกจริงนะเนี่ยไอ้โต้ไปเร่งมัน
มีเด้อดูตัวมึงนี้
ปลาโลมา
เอาปลาโลมามันเคยตกได้ไหมเนี่ยไอ้เตอร์ ไม่มี
ปลากระโฮ
กระโห้ คิดว่ามีไหม
มี
ไม่มี
มี
ใช่
อืม เอาปะ
เอา
ถ้าได้มาจะเอาไปทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ทำใจ
ทำใจ
ทำใจ อ่ะให้ก็ให้ แกะยากจังวะ
โอ้ยจริงอะ
แกะยากจัง แกะยากจัง
พี่ตั้มเล่นลิ้นว่ะ
ไม่เชื่อ ปลากระโอมีครับ
โคตรโห
เฮ้ยแตกที่โต้
โอ้เป็นไงวะ
พี่พี่เคยตกใจพี่ว้าวยังไง
โอ้ย
โอ้ยโต้ใบเดียวเกิดเลยอ่ะ
โอ้ยต้องไปเดียวมันเกิดเลยเนี่ย
ไอ้โต้ตอนนี้ได้กี่บาทแล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
ไอ้ต้องพอเลยมึง
เหมียวอ่ะ
เจ็ดร้อยค่ะ
แป๊บนึงดิ
เจ็ดร้อยไอ้ตื้อ
สองร้อยครับ
สองร้อยเอาเอาเอาตื้อสู้สู้
ปลากระสูบ
จะสูบโอ้โหแม่นว่ะมีอีกแล้ว
เฮ้ยเก็บแบงค์ห้าร้อยไว้ก่อน
อันนี้พอ
พี่ไม่ออก
ใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะเอาคิดไว้
ขอบคุณครับ
ยังได้ท้ายต่ออีกเหลือสามใบกับเจ็ดร้อยบาท
ปลาจระเม็ด
เออจระเม็ด
มั่นใจปะ
มันใจ
ไม่มีครับ
ปลาช็อกเกอร์ มีปะ
<laughs> ไม่มี
อ้าววะ
ทำไมตอนรอข้างนอกไม่คิดมา
ไม่คิดแล้ว
ปลาที่พวกเราเคยตกได้เร็วๆ
ปลา
อ่ะเดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งถึงห้านะทุกคนเลยมีเวลาให้แค่หนึ่งถึงห้าถ้าไม่มีไปต่อใหม่เลย ห้า สี่สาม สองหนึ่งไปต่อใหม่ ห้า
ปลานิล
ปลานิลไม่มีครับ ห้า
ปลาบู
ปลาบูเอาไปแล้วไง
ไม่มีครับ
ปลาช่อน
ถ่ายไปแล้วไม่มี
ปลาดุก
ปลาโอ้ยใช้ได้เออแต่ไม่มีนะไป
ไอ้ปลาไอ้นั่นมัน
ไปวนไปไม่อะสาไป
ปลาหมอ
ปลาหมอไปแล้วไงมีคนได้ไปแล้ว
ปลาดุกรัสเซีย
ดุกรัสเซียไม่มี ไม่มี
ไอเทล
เลเทลเออไม่มี
ปลาไอ้อันนั้นอะ ออกมาเลย
<laughs>
ปลาอลิเกเตอร์
เอ้ยไม่มีครับ
ปลาขยง
โอ้โหเนี่ยเราตกได้บ่อยทำไมไม่พูดกันมันมีขยงมันมี
แบงค์ม่วงแบงค์ม่วงแบงค์ม่ งแบงค์
แบ่งนี้พอ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเท่าไหร่ละ
แปดร้อย
โอ้โห
ถ้าได้แบงค์ห้าร้อยใบเกิดเลยเพราะ
เอ้าถ่ายมา
สั่งเขาว่า
ไม่มี
ปลาขย่ง
ฮะ ไหนปลาเขย่งมันไง
ปลาสร้อยนกเขา
เออ ไม่มีครับ
ปลาซิว
ไม่มีครับ
โอ้โหพี่ตั้มไม่ชอบกินปลาหางแดง เออ หางแดง
ไม่มีครับ
ปลาปากกา
เออเข้าท่านะ มีครับ
โอ้ยไปห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยด้วย
โอ้ย
โอ้ยต้อมันได้พันได้ห้าร้อยเลย ห้าร้อยจริงๆครับ
ทำไมพี่ตั้มเขียนปลาแบบยับยากทั้งนั้นเลย
เออ
เอาสุดท้ายสุดท้ายเร็ว
ยังไม่ได้ตั้งนี้เลยปลากุดคัง
ไม่มีครับ
น้ำปลาดี
ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด
เฮ้ยเรียบร้อย
พี่ตั้มเขียนแต่ละปลา ขอบคุณค่ะ
มาสรุปผลขายได้เท่าไหร่เตอ
ไอ้ตัวได้สองพันอ่ะ
ฮะ
สองร้อย
เตอได้สองร้อยโอเคโอเค
มันไม่ค่อยได้ตก
และหมิวอ่ะ
นี่ เก้าร้อย
โอ้โหเก้าร้อยโต้อ่ะ
พันเจ็ด
พันเจ็ดไปเลยเลี้ยงเลยโต้
เออโต้เลี้ยงเลยหมูทะ
เลี้ยงอะไรดี
ข้าวไข่เจียวคนละกล่อง
อ่าโอเคได้ได้ก็ยังดี
พี่เป็นเนื้อปู
อ่ะ เป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
นานๆทีมีหนนะ
มีอีกมีอีก
มี <laughs> โอเค เงินรางวัลทั้งหมด สองพันแปดร้อย บาทนะครับไปอยู่ที่เอโต้ พันเจ็ดร้อย แล้วครับ
หวานเจี๊ยบเลย
มันมากับดวงจริงๆ
มันมันเป็นผู้รู้ไง
เออมันอยู่มานานเนาะมันเลยรู้ประเภทของปลาส่วนตือเพิ่งเข้ามาก็รู้แต่ปลานิลปลาตะเพียน อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวก็อ่ะเอาโต้คืนมาตัง <laughs> ใจหายเลยอยากเล่นอยากเล่น
อุตส่าห์ได้แล้วพัน
กะว่าจะเอาไปทำอะไร
ไปเก็บซื้อโทรศัพท์
เออ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
เพื่อคุยกับผู้หญิงอีกคนเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ทำเหมือนพี่หมิวเลยมีสองเครื่อง
อะไรมีเครื่องเดียวแล้ว
มีในคอมมีไง
เออ ไปก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ข้าวไข่เจียวก็เอา
ข้าวข้าวไข่เจียวใส่เนื้อปู
เออ